สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันสนานนะ นี่ก็เป็น vlog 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 ก็ลงทาง YouTube นะพบกันทาง YouTube ไม่ค่อยได้โพสอะไรเท่าไหร่หรอก บางทีก็ลืมไป แต่ที่ทำบ่อยๆนะไปอยู่ทาง TikTok ไลฟ์สด ผมก็เปิดเพลงแล้วก็วาดรูป ตอนนี้ผมวาดรูปนี้อยู่นะครับ ดอกกุหลาบนะเดี๋ยว มัน มีชื่อทางคอนเซปต์ว่า ในแจกัน ในแจกันแต่ละแจกันแต่ละรูปก็ไม่เหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นรูปกุหลาบ ก่อนหน้านู้น ก็เป็นกล้วยไม้เป็นแคทริยา เป็น ดอก ยายเบอรี่อะไรเนี่ย ดอกไม้หลายอย่างที่เห็นด้านหลังนี้ก็เป็น ภาพวาดนะฮะทั้งหมดเลยภาพ เหรียญ พระพุทธเหรียญพระเกจิ ภาพเหมือนพระเกจิ นะ นี่คืองานที่ผมทำอยู่นะเหรียญ ก็มี ไปจนถึงนู่นเลย มีอยู่6เหรียญ6ภาพ วาดจากต้นแบบก็เป็นเหรียญจริงๆ เหรียญของแท้ไม่ใช่พระเก๊ ของจริงๆเป็นต้นแบบ ก็ ก่อนจะวาดก็ศึกษาดูว่า เหรียญเขาชื่ออะไร เป็นพระเกจิ ท่านใด ผลิตเมื่อไหร่ปีไหนรุ่นไหน นี่องค์ เหรียญ นั่งพานนะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เป็นเนื้อทองคำนะ ก็เขียนให้เหมือน สีสัน ก็มี รูป อาจารย์แห้วนะหมอดูชื่อดัง อาจารย์แห้วเสริมดวงชะตา จาก สำนัก ที่นครสวรรค์นะผมชื่อไม่แม่นชื่อลืมชื่อ ตอนนั้นไป พบท่านที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวในเนียบ แถวพุทธมณฑลนะ ก็ บอกว่า ถ้าอะไรอะไรดีขึ้นก็จะไปถวายให้ท่าน ที่สำนักท่านที่นครสวรรค์ แต่ตอนนี้ยังไม่ ถึงไหนเลย มีฝั่งนู้นนะนี่เดี๋ยวฝั่งนู้น สักครู่หนึ่ง ฝั่งนี้ แขวนไว้ ชุดดอกไม้ชุดปลาคาร์ฟแล้วก็มีรูป เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ก็มี จริงๆแล้วยังมีเก็บไว้ ข้างบน อีกนะ เป็น บางอันก็ เลาะ กระมวลผ้าใบไว้ เราเอาไม้มาใช้มั่งนะบางทีมันช่วงที่มัน รายได้ไม่ค่อยมี <laughs> ก็ต้องเลาะมาแต่ตอนนี้ไม่เลาะละ เขียนแล้วก็แขวนไว้ถ้าไม่แขวนไม่มีที่แขวนก็เอาพิงเก็บไว้ เพื่ออะไรเพื่อ มัน จะได้ เป็นงานที่ยังคงรูปมันอยู่ ตอนนี้ก็จะมุ่งไปเขียนให้มัน realistic ที่สุดนะ จะเขียนเส้นใหญ่จะเขียน ตอนนี้ยังคงสร้างรูปทรงบางทีละรูปทีละดอกทีละดอก ก็เป็นการผสมผสานนะ นำแบบมาจากรูปถ่ายสองรูปมาผสมกัน มาจัดวางให้มันดู เป็น สมบูรณ์แบบ เลือกเอาดอกที่มันช่อสวยๆมาจัดวาง แล้วก็จะได้เห็นรายละเอียด เส้นใย ของดอกเส้นใยของใบ กุหลาบ กิ่งอะไรตรงนี้แล้วก็ แจกันที่เลือกมาโถแจกันที่เป็นทรงแบบยุโรป วางอยู่บนโต๊ะที่มีแสงสะท้อน แสงตกกระทบมีเงาตกกระทบอะไร ก็คือเนี่ยณวันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 วันนี้เป็นวันอังคารที่ฝนเพิ่งเริ่มซาเนี่ยฝนตกแต่ 2 วันมาแล้ว เมื่อคืนก็ตกยาวนะ ทั้งคืนยันเช้าเช้าก็รถติดโอ้โหเมื่อกี้รถ ออกไปส่งภรรยารถติดมาก ติดสาหัสสากัน ก็ต้องใจเย็นๆนะจะ ทำอะไรช่วงนี้ ใจเย็นๆบางทีมันก็อารมณ์ชั่ววูบ จะทำให้ชะตาพลิกผันได้เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆโอเคครับเราพบกันใหม่คราวหน้า วีร็อกกับผมจอร์จชัยวัฒน์คนเดิม